โรงพยาบาลธัญญารักษ์อุดรธานี ตั้งอยู่ที่ 271 หมู่ 1 ถนนมิตรภาพ ตำบลหนองไผ่ อำเภอเมือง จังหวัดอุดรธานี เป็นโรงพยาบาลเฉพาะทาง ด้านการบำบัดรักษา ฟื้นฟูสมรรถภาพผู้ติดยา และสารเสพติดระดับตติยภูมิ ภายใต้สังกัดกรมการแพทย์กระทรวงสาธารณสุข โดยเป็นโรงพยาบาลขนาด 120 เตียง มีบทบาทหน้าที่ในการบำบัดรักษา และฟื้นฟูสมรรถภาพผู้ติดยาและสารเสพติด รวมถึงการพัฒนาด้านงานวิจัยและนวัตกรรม การให้บริการของโรงพยาบาลธัญญารักษ์อุดรธานี เปิดให้บริการในรูปแบบผู้ป่วยนอกและผู้ป่วยใน โดยมีกระบวนการดังนี้ ระยะ Acute Care หรือระยะ Sub Acute Care เป็นการดูแลผู้ป่วยในภาวะวิกฤตหรือระยะเฉียบพลัน ที่มีภาวะแทรกซ้อนจากการใช้ยาและสารเสพติด โดยทีมแพทย์และพยาบาลเฉพาะทาง โดยใช้ระยะเวลา 2-3 วัน ในกรณีที่มีความยุ่งยากซับซ้อน อาจใช้ระยะเวลาถึง 14 วัน ระยะ Intermediate Care เป็นการดูแลผู้ป่วยที่ผ่านพ้นภาวะวิกฤตหรือเฉียบพลัน เน้นการเสริมสร้างแรงจูงใจให้ผู้ป่วยเข้าสู่กระบวนการฟื้นฟูสมรรถภาพ ระยะ Long Term Care เป็นการฟื้นฟูสมรรถภาพผู้ป่วย โดยใช้โปรแกรม FAST Model เป็นการดูแลด้วยทีมสหวิชาชีพที่มีประสบการณ์หลากหลายสาขา เพื่อให้ผู้ป่วยปรับเปลี่ยนความคิดและพฤติกรรม ได้ฟื้นฟูสภาพร่างกายและจิตใจ โดยผู้ป่วยจะได้รับการฝึกอาชีพ การแนะแนวการศึกษาและการทำงาน เพื่อให้ผู้ป่วยสามารถใช้ชีวิตในสังคมได้อย่างปกติสุข และระยะ Aftercare เป็นการดูแลผู้ป่วยอย่างต่อเนื่อง โดยติดตามผู้ป่วยเป็นระยะเวลา 1 ปี เน้นการให้คำปรึกษาด้วยแนวทางการปรับเปลี่ยนความคิดและพฤติกรรมอย่างต่อเนื่อง เพื่อให้ผู้ป่วยไม่กลับไปเสพซ้ำ นำไปสู่การมีคุณภาพชีวิตที่ดี ด้านการกำกับติดตามคุณภาพมาตรฐาน การบำบัดรักษายาเสพติดในเขตพื้นที่ที่รับผิดชอบ มีการลงประเมินเพื่อการรับรองคุณภาพสถานพยาบาลยาเสพติดตามเกณฑ์มาตรฐาน ในเขตสุขภาพที่ 8 ทั้ง 7 จังหวัด รวมถึงการตรวจราชการและนิเทศงานกระทรวงสาธารณสุขในประเด็นยาเสพติด ด้านงานวิชาการ งานวิจัย และการถ่ายทอดองค์ความรู้ มีการจัดอบรมให้ความรู้ และพัฒนาบุคลากรสาธารณสุข รวมถึงเครือข่ายในเขตสุขภาพที่ 8 ด้านงานวิจัย มีการจัดอบรมให้ความรู้ พัฒนาศักยภาพแก่บุคลากรทั้งภายในและภายนอก เพื่อให้เกิดการสร้างผลงานวิจัยด้านยาเสพติด อีกทั้งยังมีการดำเนินการกำกับติดตาม และสนับสนุนการดำเนินงานมินิธัญญารักษ์ในเขตสุขภาพที่ 8 ทั้งในด้านการบริการและวิชาการ